ฝากถึงลูกหนี้ทั้งหลายนะครับ ในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ หรือชำระหนี้ให้กับโจทก์แล้ว ลูกหนี้ทั้งหลายยังดื้อแพ่งอยู่นะครับ ให้รู้ตัวเอาไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เจ้าหนี้เขาติดตามคุณอยู่นะครับ และหากสืบทรัพย์เจอทรัพย์สินของลูกหนี้นะครับ แบบนี้ก็จะทำการยึดทรัพย์สินทันทีนะครับ บังคับคดีนะครับ บังคับคดีขายทอดตลาด แล้วลูกหนี้ทั้งหลายอย่าคิดว่า เอ้า แล้วถ้าหากไปยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินล่ะ หากลูกหนี้ทั้งหลายไปยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินก็ถือว่าเข้าข่ายโกงเจ้าหนี้เป็นคดีอาญาต่อไป มีโทษจำคุกนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับว่าหากเป็นหนี้แล้วต้องคืน เป็นหนี้แล้วต้องชำระให้กับเจ้าหนี้ หรือทางโจทก์ครบถ้วนนะครับ หากใครมีปัญหาก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ